สวัสดีค่ะ อยู่นครราชสีมานะคะ ออกจากที่พักแล้วค่ะ นี่ตรงจอดรถของโรงแรม B2 Budget and Boutique and Budget B2 มันหลาย หลายหม่องค่ะ แล้วแต่สาขา แล้วแต่แฟรนไชส์ฟงแชร์นะคะ แฟรนไชส์ อุ้ย ชนเหรอ เลี้ยวก็ใหม่ เลี้ยวใหม่ค่ะ เราต้องแบบยังถนัดนะคะ อีกว่ะ รถคันนี้ก็ชน ตาย รถคันนี้ก็ชนมา ดูๆๆ น่ากลัวมาก อ่ะ ตรงไปค่ะแม่ ฝนก็ขึ้นมาตกทำไมนี้ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ อันนี้โรงเรียนหรืออะไรเนี่ย บริษัทต้นไม้ใหญ่ ไม่มีคนเลย อยู่ในซอยก็มีโรงแรมเนาะ อ่ะ เข้าไป ตรงไปนะคะ นี่เฮาสิเข้าไปได้เลาะมาในเมืองนะคะ บ่ได้เคยมาฝั่งนี้โดนละค่ะ เลาะในเมืองก่อน เมืองโคราชนะคะ อันนี้คือแหล่งชุมชนนะคะ บ่แม่นตลาดค่ะ เป็นแหล่งที่พักค่ะ เอ้า นี่ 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 เดี๋ยวเราก็จะตรงไป อันนี้อพาร์ตเมนต์นี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อพาร์ตเมนต์ดี เป็นซอยเล็กๆนะคะ ออกไปก็สีเข้าไปในซอยหน่อยๆค่ะ หากะสิหิวข้าวแต่เช้าแหน่จักหน่อย นี่ทางหน้าก็สิเป็นบิ๊กซีโฮเทล อันนี้โรงแรมเหรอ เอ็มโตนิโฮเทล เอ็มทรีโน เอ็มทรีโนโฮเทล เออ ลองดู เดี๋ยวลองดูสิว่าราคาเท่าไหร่ เอ็มทรีโนโฮเทล เออ เออ น่าพักเหมือนกันนะ โรงแรมนี้ เดี๋ยวลองเสิร์ชหาดู ว้าว ของกินหลายแฮง ของกินในซอยนี้เยอะแยะมากมายเลย โรงงานปะ น่าจะเป็นโรงงานนะคะ อันนี้ทางนี้เป็นซอยวิทยาลัยเทคนิคค่ะ วิทยาลัยเทคนิค มันก็สิคับแคบเนี่ย เดี๋ยวเสิร์ชหาก่อน โรงแรมเอ็มทรีโนโฮเทล ปากช่องไม่ใช่ อันนี้ก็คือ เขาถนนมิตรภาพค่ะ นี่ซอยนี้กำลังเฮ็ดทางเลาะใต้อุโมงค์อยู่นะคะ ทำทางลอดอุโมงค์นิดหนึ่ง อื้อหือ รถก็เยอะเหมือนกัน ว้าย ดิฉันเลี้ยวไม่ได้ค่ะแม่ ดิฉันจะยูเทิร์นตรงนี้ไม่ได้เลย ตายแล้ว ออกมายูเทิร์นตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ เอาต้องไปยูเทิร์นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่าง ตาย ยูเทิร์นบ่ได้อีหลี รถก็ติดนิดนึง อ๋อ ไม่ ตรงนี้ไม่มีที่ยูเทิร์น ต้องไปยูเทิร์นที่สะพานค่ะ เราสิไปทางปึงนะคะ เพราะว่าอย่าง สิไปนั่งถ่า นั่งรอ นั่งรอ วันนี้มีนัดนะคะ วันนี้มีนัดทำงานที่ร้านเอกลักษณ์ลิฟวิ่งโฮม นี่ยูเทิร์นตรงนี้ค่ะ อันนี้คือมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริกุลนะคะ ไม่มีคอร์รัปชันหรือวะ อันนี้เซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลนครราชสีมา นี่เมืองบรรยากาศเสาร์วันเปิดงานค่ะ โรงเรียนเปิดค่ะ เช้าวันเปิดโรงเรียนนะคะ วันนี้วันที่ 29 วันนี้วันที่ 29 ค่ะ รถก็ติดเป็นเรื่องปกติ ฝั่งขวามือก็ก่อสร้างนะคะ ทางอุโมงค์ยาวเลยค่ะ มีสองจุดยาวๆเลย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางลอยฟ้านะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์ค่ะ ไม่รู้จะเสร็จปีไหนนะ เพราะใช้ระยะเวลาในการทำนานมาก แต่ว่ากับความคืบหน้าก็ถือว่าหลายเติบอยู่นะคะ นี่เพกาซัส โรงแรมหรูสมัยเก่านะคะ เพกาซัสค่ะ อันนี้ปิดกิจการเจ๊งไปแล้วค่ะ เราก็ตรงไปค่ะ นี่นะคะเทอร์มินอลค่ะ ก็มีหอคอยไว้ดูด้วยนะคะ ชมวิวเมืองโคราชค่ะ 360 องศา นี่ อันนี้ก็หมดแล้วทางลอด แล้วก็จะมีทางลอดอีกหม่องหนึ่งก็เทอร์มินอลค่ะ เลี้ยวขวาไปใน บขส. ค่ะ บขส. ใหญ่มาก มีไฟแดงด้วย สถานีขนส่งผู้โดยสาร นะคะ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่อยู่ฝั่งซ้ายขวามือค่ะ อันนี้โรงเรียนอัสสัมชัญอยู่ฝั่งขวานะคะ น้ำท่วมบ่อยมากแถวเนี้ย นี่นะคะ เข้าเมืองรถก็สิหลายเติบ เพราะเป็นช่วงวันราชการค่ะ บ่ได้หยุดคือบ้านเฮานะคะ บ้านเฮาหยุดสงครามค่ะ บ้านนี้เขาบ่มีสงครามคือเฮา เขาก็เปิดปกติค่ะ นี่นะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆเมืองโคราชให้ดู มื้อนี้ก็เห็นสะพานลอด เอ๊ะ ทางลอดคือกันค่ะ เนี่ย มองทำไม่นอเนี่ย ลอดเป็นวง เรียกว่าตัวโค้งเลย เดี๋ยวเสร็จเราจะได้ขับรถเข้าเมืองกัน มีโอกาสเสร็จ ยังอยู่อยู่ค่ะ บ่ทันได้ไปไส อันนี้ก็เป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาใหญ่เพิ่นนะคะ บิ๊กซีเพิ่นมีสองหม่องค่ะ โลตัสมีสาม ในตัวเมืองโคราชนะคะ BM อย่าไปใกล้ค่ะ เสียหายมาดิฉันไม่มีปัญญาจ่ายนะคะ ตรงไปค่ะ นี่ทางอุโมงค์เพิ่น น่าจะลงขึ้นอุโมงค์ตรงนี้มั้ง ไม่รู้เขาทำแบบไหนไม่เข้าใจ แต่กะรถก็บ่ได้ถึงติดมากนะคะ เพราะว่าถนนเขาใหญ่อยู่แล้วค่ะ แต่ไฟแดงตัวนี้ก็น่าจะคงไว้เหมือนเดิม นี่ทางลอดอุโมงค์เห็นปะ นี่เขาก็ปิด แล้วทางอุโมงค์ทำเป็นข้างล่าง ฉันก็สิไปบ่ได้เลยมันนี่ โอ้ย แต่สั่ง มันไปยากแม่ ทางมันแคบ นี่หม่องนี้ทางแคบอีหลี B plus 3 plus หรือเปล่า นี่ไง คอนโด ตาย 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 แคบมาก แคบมาก ดิฉันขับรถแบบแคบมาก ไปนะคะ นี่ หมดแล้วทางก่อสร้าง อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง ขนาดจะเป็นเดอะมอลล์นะคะ เดอะมอลล์โคราช แหล่งโรงเรียน แหล่งชุมชนมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดนะคะ เมืองมันอยู่ฝั่งซ้ายมือเยอะมาก แล้วก็อยู่ข้างหลัง ฝั่งทางพุ้นค่ะ ฝั่งจะไปอำเภอโชคชัยค่ะ อันนี้กะบ่ปานใดค่ะ ก็จะเป็นเส้นทางออกนอกเมืองนะคะ ถนนมิตรภาพ ทะลุตรงไปนี่ ตรงอย่างเดียวเนี่ย ฮอดกรุงเทพฯ มักเดี๋ยวนี้ ฮอดสระบุรีว่าผิด ตรงไปตรงนี้ไปถึงสระบุรีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโลตัสนะคะ โลตัสใหญ่ ใหญ่สุดแล้วของโคราชอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ สระบุรีค่ะ ราชสีมาจันทบุรี ตรงไปค่ะ เมืองเพิ่นใหญ่แฮงนะแม่เนาะ ถือว่าใหญ่มากนะคะ ของเมืองโคราชเนี่ย ถือว่าใหญ่มากนี่ ตรงไปค่ะ ตรงไปนะคะ ข้ามสะพานข้ามทางรถไฟนะคะ นี่ ข้ามสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ ก่อสร้างยังไม่ถึงไหนนะคะ อุ้ย เสา ตม. ได้สองเสาหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ได้อยู่ ได้หลายเติบ เฮาสิเข้าเปิงนะคะแม่ ไปนั่งพักเบรกโฆษณาที่เปิงนะคะ เมืองโคราช ถ่ายเมืองค่ะ บรรยากาศเมืองโคราชช่วงเช้าเป็นจังใด เมืองเขาใหญ่ เมืองเขาสวยมาก ใครๆ ก็อยากจะมาอยู่โคราชนะคะ เป็นเมืองใหญ่มากนะ น้องหญิงคิดว่าเป็นเมืองที่ใหญ่จริงๆ ใกล้กรุงเทพด้วย บ่ไกลพอ เฮาสิออกซ้าย อันนี้นี่ไง เชิดชัยทัวร์นี่ไง โรงงานเพิ่น ฝั่งซ้ายมือนี่เชิดชัยทัวร์นะคะ เฮาต้องออกทางคู่ขนานนะคะ เพราะว่าเฮาสิเข้าปึงค่ะ ก็สิไปจอดรถนะคะ พักเบรกค่ะ นี่นะคะ ตรงไปไปสระบุรีค่ะ เลี้ยวซ้ายปักธงชัยค่ะ เฮาก็สิเลี้ยวซ้าย เข้ายูเทิร์นหม่องนี้นะคะ นี่หม่องรถออกมานี่แหละ ปึงเพิ่นอยู่นี่ ปึงเมียแซง ก็มีอเมซอนอยู่หั่น อเมซอนก็มีอะไรอีก สิ่งที่ ไอ้ตาย อเมซอนก็อยู่นี่ เห็นไหม ปึงก็อยู่นี่ เราก็สามารถนั่งนานเพราะว่ารอ รออะไรคะ รอเพื่อนๆ มาจากกรุงเทพฯค่ะ เขาสิมาจัดกิจกรรมถ่ายคอนเทนต์นะคะ <laughs> นี่เลี้ยวนี่แหละ จอดตรงนี้เลย โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ